เนี่ยเรามาดูรถกู้ฮะตัวนี้ ติดท่อ มิดเลยฮะมิดล้อ ตอนนี้ใช้ ไอ้ข้างหน้ารถอะไรวะ ยี่ห้ออะไรวิโก้ นี่ฮะใช้ดึง น่าจะได้อะ จะต้องพร้อมกันด้วย แต่หักขวาอย่างเดียวนะพี่ สี่สิบห้าองศาพอ
กุญแจอยู่ในรถหรือเปล่าไม่รู้
ตอนนี้ก็ ทีมงานพร้อมแล้วฮะนี่รอดูทีมงานช่วยตอนนี้ตกท่อ เราดูว่าจะดันขึ้นไหม นี่ออโต้ครับออโต้ ตัวหลัง เนี่ย ทีมงานช่วย ทีมงานทิ้งกันครับ รอดูฮะ อ่ะเราดูสักตั้งหนึ่งเราดูว่าจะขึ้นไหม อ่านไม่ต้องแรงเยอะก็ได้แต่ลองดูสักตั้งดูก่อน
ช่วยยกแบบขึ้นให้ล้อมนแบบปีนได้
ลองดูสักตั้งก่อนไหมพี่ ถ้าไม่ได้ก็ค่อย ใช้คน ช่วย เราดูสักตั้ง
รถไถมันอยู่บ้านหน่อยรถไถผมอยู่บ้านหน่อย
ครับ เนี่ยตอนนี้ก็รถติดก็
ท่อมันไม่เตะ
ตอนนี้ขอแรงจากทีมงาน ด้วยกันนะ
ลงที่ตรงนู้น
อ๋อนี่ล้อฟรีฮะตอนนี้ล้อฟรีเนี่ย ตอนนี้คือว่าเนี่ย เนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้ฮะต้องใช้แรงงานเยอะ ช่วย เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายครับเก็บไว้เป็นหลักฐาน
เอาหนึ่งสองเฮ้ย เอาหนึ่งสอง เฮ้ย เฮ้ย เอาอีกเอาอีก
พร้อมกันพร้อมกันพร้อมกันครับ อันนี้ขออนุญาตไม่ช่วยนะครับตอนนี้ผมขออนุญาตถ่ายเป็น กำลังใจให้คนช่วยครับตอนนี้
ลงติดท่อ
เนี่ยตอนนี้
เอายกเลยยกเลย
เอาพี่ซ้ายไปช่วยเขามาพี่ยืนสอง
เอาเอาหนึ่งสองสามเอาเลย
ผมขออนุญาตเป็นคนถ่ายเป็นหลักฐานนะครับวันนี้เดี๋ยวว่าผมไม่ช่วย
เออนั่นเลยพี่
ติดท่อเลยครับ ผมว่า
ลงติดท่อไว้ยกยกไงไว้เลย
ง่ายติดคานล่าง
ท่อใครท่อหลวงหรือท่อร้าง
ติดคานล่างจะเอาทุบท่อ
รู้เลยที่รู้
โอ้กระเทยแรงแรงเยอะไม่มาช่วยกันเลย
ไม่มีแรงหัวยัง
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเอาเอาเลยพี่เอาเลยพี่
เนี่ยรถ อ่ะเราดูว่ารอบนี้จะขึ้นไหมครับ อันนี้เอาทุบท่อติดท่อฮะ
เอาเอาหนึ่งสอง
พี่บอกเลยพี่พี่เข้าไปใต้รถเลย พี่ไปใต้รถเลย พี่ไปข้างใน พี่ไปข้างในเข้าไป
รอบนี้ดูครับดูว่าขึ้นไหมเอาท่อกันครับติดตรงคานเลยฮะท่อ นี่ทีมงานเนี่ย นี่คือ
พี่มาช่วยหน่อยวะ
เป็น
มันต้องมีผู้ชายแบบแรงเยอะแบบ
ทีมงานมาให้กำลังใจเยอะนะครับตอนนี้ เป็นการถอยรถลง ตอนกลับจากร้านอาหารฮะ แต่ถอยผิดสูตร <laughs> ถอยตกท่ออ่ะเราดูว่าเนี่ย คนไทยไม่ทิ้งกันครับคนไทยไม่ทิ้งกัน มาช่วยกัน เนี่ย มาช่วยกันฮะ อันนี้คือถอยลงท่อฮะ อ่ะเดี๋ยวลองดูสักตั้งอ่ะลองดูฮะได้ยังครับ
เลยเลยพี่
น่าจะติดคานนิดหน่อย
เลย ลงไปลงไปลงไป หนึ่งสอง ลงไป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 
นี่คนเยอะ ขนาดนี้ก็น่าจะ ขึ้นฮะรอดูฮะ
ลงไปลงไปลงไป
อ้าว หนึ่ง
เดี๋ยวผมโชเฟอร์ได้หนึ่งสองสามเลย
อีกหนึ่งสอง โอ้เรียบร้อย ขอบคุณทีมงานครับนี่มีแต่ไม่รู้จักกันนะครับนี่ เป็นทีมงาน มาช่วยกันทุกคนครับ เนี่ยทุกคนเนี่ยจิตอาสาทุกคนเลยครับ แสดงว่าทุกคนเป็นคนดีครับ เนี่ยขอบคุณครับ